ขอเจริญพรก็บอกกับเด็กๆว่าหนูเอ้ยปิดทองหลังพระนะลูก ปิดทองหลังพระก็มองโดยสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่งก็คือปิดทองข้างหลังองค์พระก็หมายถึงทำความดีไม่จำเป็นต้องมีใครเห็นก็ได้ อีกนัยยะหนึ่งก็คือปิดทองหน้าพระ แต่ปิดทองหลังพระ หมายถึงรอให้พระปิดซะก่อนลูกแล้วหนูก็ปิดตามหลังพระไป นะรอให้พระปิดทองซะก่อนแล้วหนูก็ตามพระเรียกว่าปิดทองหน้าพระแต่ปิดทองหลังพระ ก็คือ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้เห็นว่า พ่อแม่ไม่ได้เป็นเทวดาครบองค์นะลูกบางวันก็เป็นซาตานนะวันไหนที่เขาเสพยาเสพติดวันไหนที่เขาเล่นการพนันวันไหนที่เขาตบตีด่าทอหนูไม่ต้องไปตามเขา แต่ถ้าหากวันไหนพ่อแม่เป็นเทวดาเป็นพระพรหมพ่อแม่เป็นคนดีก็เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆของพ่อแม่นะเรียกว่าเลือกดูส่วนเฉพาะที่เป็นเทวดาและส่วนใดที่เป็นความโหดเหี้ยมโหดร้ายเป็นสิ่งไม่ดีของพ่อแม่ก็เกลี่ยทิ้งไป ปิดทองเฉพาะตามหลังพระเฉพาะส่วนที่ดีๆเห็นใครก็ทำดีก็ทำดีตามเข้าไปสื่อต่างๆหนูดูทีวีดูละครเขาตบตีกันเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปทำตามเขาอย่าเสพติดยิงกันรุนแรงหนูก็อย่าไปตามเขา นะเรียกว่า เราไม่จำเป็นต้องตามคนที่ไม่ดีนะเราก็ตามเฉพาะคนที่ดีปิดทองตามหลังพระซะก็จะถือได้ว่าเป็นการปิดทองหน้าพระแต่ปิดทองหลังพระเพราะหนูปิดทองตามหลังพระและหนูก็ปิดทองหน้าพระอีกทั้งยังต้องปิดทองหลังพระก็คือทำความดีทั้งเบื้องหลังด้วยแล้วก็ทำความดีทั้งเบื้องหน้าด้วย นะก็คือทำดีทั้งต่อหน้าและลับหลังมิใช่ทำดีเฉพาะต่อหน้าอย่างเดียว วันนี้ธรรมะปิดทองหน้าพระแต่ปิดทองหลังพระเพื่อที่จะปิดทองหลังพระเพื่อให้ถึงหน้าพระและหลังพระ ธรรมะถวายพระราชกุศล วันอาทิตย์ที่30ตุลาคม เจริญพร